สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีกล้อง Night Vision นะครับสำหรับติดหลังกล้องนะครับ ติดหลังกล้องเล็งของปืนของเรานะครับ เป็นของยี่ห้อ Discovery นะครับเพิ่งจะทำเป็น Night Vision ติดหลังกล้องมาครับพวกเราก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ ยี่ห้อนี้ เป็นบริษัทที่ผลิตกล้องติดปืนของประเทศจีนนะครับมาใน รูปแบบกล้อง Night Vision นะครับ ติดหลังกล้องนะครับ เป็นรหัส เอ็น วี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ น่าจะเป็น รุ่นแรกแรกรุ่นแรกนะครับสำหรับบริษัทนี้ที่ทำกล้อง Night Vision ขึ้นมานะครับ อ่ะ ก็วันนี้ก็มีมาสองชิ้นนะครับ อ่ะมาดูข้างในข้างในกันนะครับ อ่ะก็เป็นอย่างนี้นะครับ มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับสี่ชิ้นนะครับสี่ขนาดมี O-ring สำหรับ เป็น spare สำหรับ ข้อต่อตรงระหว่างอะแดปเตอร์กับกล้องเล็งของเรานะครับ ให้มาอีกสองชิ้นนะครับ แล้วไม่ติดติดมาตรงนี้หนึ่งชิ้นนะครับ อ่าก็มีแท่นชาร์จให้นะครับ ไอ้แล้วก็มีไข่ไอ้หกเหลี่ยมนะครับสำหรับตัวสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เข้าไปนะครับ อ่านี่ก็คือแท่นชาร์จ มีแท่นชาร์จแถมให้ชาร์จได้แบตได้สองก้อนนะครับ อ่ะมาดูข้างในกันตัวกล้องนะครับ อ่ะก็มี อันนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่มี Memory Card นะครับ เปิดปิดอย่างเดียวนะครับ เปิดติดปิดกระดับนะครับ ไม่ต้องเซตค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ เปิดปุ๊บส่งเลย หน้าที่ของเราคือจูน จูนกล้องตัวนี้ให้เข้ากับกล้องเล็งของเราให้ได้นะครับ ให้ชัดเจนก็วิธีก็ง่ายๆก็ เอาตรงนี้จี้ไปที่ตรงปรับโฟกัสของกล้องเล็งนะครับ แล้วก็ส่องดูเรื่อยๆนะครับ หมุนทีละนิดแล้วก็ส่องดูเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะชัดนะครับ อ่าก็ปรับปรับตัวนี้ให้ชัดก่อนนะครับกับสายตาเรานะครับ แล้วกล้องเล็งเราก็จะปรับขยายเท่าไหร่กี่เท่าก็ปรับไว้ตายตัวเลยนะครับ แล้วก็ตัวตัวนี้ก็ไปจี้กับตรงเนี้ยไปจี้กับไอ้โฟกัสกล้องเล็งเราแล้วก็หมุน หมุนปรับโฟกัสให้มันชัดจนชัดแล้วก็พยายามส่องดูบ่อย ส่องดูบ่อยจนชัดปุ๊บก็ mark ไว้เลยนะครับ เอา liquid mark ไว้ก็ได้ มันก็จะชัดนะครับ อ่ะอันนี้ก็ใช้งานง่ายครับ เปิดปุ๊บติด ปิดปุ๊บดับนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ไฟฉายก็เป็นไฟฉายแยกครับ ไฟฉายอินฟราเรดแยก อันนี้ก็ข้อดีคือเราสามารถเพิ่ม เพิ่มอ่า เปลี่ยนไฟฉายเป็นขนาดอื่นได้นะครับ ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ความแรงเนี่ยเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ แต่รุ่น ของยี่ห้ออื่นมันจะเป็น ไฟฉายอินฟราเรดติดมากับตัวเรือนดังนั้น เวลาถ้าไฟฉายเสียหลอดขาดเนี่ย จะเกิดปัญหาขึ้นทันทีเลยนะครับ เพราะว่า เวลาเราเปิด เพราะว่าปุ่มปุ่มเปิดปิดไฟฉายอินฟราเรดมันจะอยู่ที่ตัวเรือนกล้องนะครับ มันจะทำงานสัมพันธ์กันกับไฟฉายอินฟราเรดนะครับ อันนั้นถ้าไฟฉายเสียก็ อาจจะต้องถ้าเปลี่ยนหลอดได้ก็ หาที่เปลี่ยนหลอดได้ก็ดีแต่ถ้าเปลี่ยนหลอดไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนทั้งตัวนะครับอันนั้น อันนี้ถ้าไฟฉายเสียก็สามารถเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มขนาดได้นะครับความแรงไฟฉายเพิ่มได้เปลี่ยนได้ เพราะทำเป็นแยกมานะครับ ตัวเรือนเป็น เป็นเหล็กนะครับนี่เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กหมดเลยนะครับแข็งแรงครับไม่ใช่พลาสติกนะครับนี่เป็นเหล็กนะครับ เหล็ก ก็น้ำหนักก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับถึงจะเป็นเหล็กเป็น เป็นเหล็กก็ไม่ได้เป็นภาระกับกล้องของเรานะครับหนักเบานะครับ แต่ก็แข็งแรงดีครับอายุการใช้งานน่าทนทานดีครับ บางรุ่นเป็นพลาสติกมันดูของแข็งตัวถูกก็มีครับที่เคยเอามาขายบางทีเป็นพลาสติกมันบางๆดูวัสดุไม่ค่อยดีอันนี้ วัสดุดีนะครับเป็นเหล็ก อันนี้ก็ซูมนะครับนี่ซูมอันนี้กับปรับโฟกัส ไฟฉายก็เป็นแบต แบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับนี่แบตไฟฉาย เดี๋ยวแถมให้นะครับแถมให้แถมแบตแท้ให้เลยนะครับนี่ แต่ตัวนี้ต้องกำลังสั่งอยู่กำลังมานะครับเพราะว่ามันเป็นแบต หนึ่งแปดห้าศูนย์ศูนย์มันคนละขนาดกับตัวนี้มันเลยใส่กันไม่ได้ ดูเหมือนจะเท่ากันนะแต่ว่าปิดฝาไม่ได้ต้องต้องต้องเปลี่ยนแบตเป็นไซส์อื่น แล้วเดี๋ยวรีวิวกลางคืนเดี๋ยวรอตัว ผมสั่งตัวติดหลังกล้องไปนะครับเอตัว ติดกับโทรศัพท์นะครับ เพราะไม่อยากเอามือจ่ออย่างนี้เดี๋ยวมันภาพมันไม่นิ่งไม่เคยทำแล้วภาพไม่นิ่ง สั่งในตัวที่สำหรับเอาโทรศัพท์ติดไว้ตรงนี้เลย ภาพมันจะได้นิ่งๆนะครับเดี๋ยวถ่ายทำให้ดูนะครับ อ่าในตอนนี้ก็มาในราคา เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับรวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางก็เพิ่มสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีมาสองชิ้นนะครับพร้อมส่งนะครับไม่ต้องรอนานนะครับ ก็เป็นภาพขาวดำเหมือน เอ็น วี อ่ะเหมือนกล้อง Night Vision ทั่วไปนะครับกล้องดิจิตอล Night Vision จะเป็นภาพขาวดำนะครับ อ่าถ้าไม่ถ้ากลางวันเราไม่ได้ใช้แสงอินฟราเรดมันก็จะเป็นภาพสีนะครับ แต่กลางวันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเปิดเล่นนะครับพวกนี้มัน มันจะทำให้จอภาพเสื่อมง่ายนะครับเพราะแสงอินฟราเรดตอนกลางวันมันเยอะอยู่แล้วนะครับ อ่ะท่านใดสนใจก็ทักทายกันมานะครับมีมาแค่สองชิ้นนะครับ เหล็กนะครับเนี่ย ไม่ใช่พลาสติก ดีมากเลยผมว่านะ พลาสติกดูมัน ไม่สมราคาขายกันเป็นหมื่นเป็นหมื่น เป็นพลาสติกงั้นเลยบางๆอ่ะ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวรอแบตเตอรี่กับไอ้ตัวติดกล้องมานะครับเดี๋ยวจะถ่ายทำรีวิวให้ดูนะครับ อ่าถ้าใครสนใจก็ทักทายมาจับจองไว้ก่อนนะครับมีมาแค่สองชิ้นนะครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบนะครับเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อ่า ดีๆครับแยกได้ไปฉายให้เปลี่ยน เปลี่ยนขนาดก็ได้นะ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ